คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวรายการเที่ยวกันป่ะก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะคะ และทริปนี้ปิงปองจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่จังหวัดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ไปลุยกันเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวกันป่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปหลงรักเมืองไทยกันมากขึ้นนะคะ และทริปนี้ปิงปองจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พี่น้อยบอกให้ไปขี่จระเข้แล้วเขาจะด่าไหมเอาจริงดิเนี่ย ไม่ได้อะค่ะไม่ถึงอะ ของจริงไม่เอานะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะปิงปองจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแต่ทริปนี้เนี่ยปิงปองไม่ได้พาคุณผู้ชมมาตามรอยประวัติศาสตร์นะคะเพราะที่ปองกำลังเดินเข้าไปตอนนี้ที่นี่คือสวนสัตว์เปิดใหม่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คค่ะเป็นสวนสัตว์ที่บรรยากาศดีสะอาดพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตนี่ขนาดปองเดินมาจะ10 นาทีแล้วนะคะเนี่ยยังเดินไม่ถึงข้างในเลยล้อเล่นค่ะและสถานที่แรกที่เรากำลังเข้าไปในสวนสัตว์แห่งนี้คืออุโมงค์น้ำตกซึ่งต้องบอกว่าหายเหนื่อยจริงๆค่ะหายร้อนขึ้นมาทันทีเลยและสิ่งที่ทำให้ปองยิ้มไม่หุบก็คงเป็นน้องชายกลางและก็น้องชายใหญ่สิงโตขาว2ตัวที่ปองกำลังอุ้มอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละค่ะคือน้องน่ารักแล้วก็อ้วนมากปองเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่าที่อุ้มอยู่เนี่ยเป็นสิงโตหรือว่าน้องแมวน้องดูเชื่องมากๆน่ารักสุดๆจนอยากจะซื้อกลับไปเลี้ยงที่บ้านเลยค่ะแต่ดูจากหน้าของน้องแล้วคงรำคาญปองเต็มทีแล้วล่ะค่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น หน้าเหมือนหมดอะไรตายอยากมากเลย เอาเป็นว่าเราไปเดินเล่นแล้วก็ไปสนุกกับจุดอื่นๆกันต่อดีกว่าค่ะไปค่ะลุย คุณผู้ชมคะคือปองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าพี่โปรดิวเซอร์เขาคิดอะไรอยู่ให้ปองเข้าไปในกรงเสือที่ยังไม่ได้กินอาหารเช้าถ้าให้เทียบเรื่องขนาดตัวระหว่างปองกับน้องเสือในกรงแต่ละตัวแล้วเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะน้องตัวใหญ่มากแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะรับรองว่าได้ภาพสวยแน่นอนค่ะผู้ชมคะนี่ก็คือน้องไลเกอร์นะคะชื่อน้องจาว่าค่ะ คุณพ่อเป็นสิงโตคุณแม่เป็นเสือนะคะชื่อน้องจาว่า ใหญ่เลยอารมณ์ดีแล้วเนาะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องมาทำให้ได้นะคะ นั่นก็คือให้อาหารนกแบบนี้ค่ะ ดูสิน้องนกเยอะมาก ทุกคนกินไม่เกรงใจใครเลย และสภาพหัวที่ปิงปองเป็นอย่างนี้ก็เพราะนกนะคะเธอมันก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย3 4 5 ตัวเนี่ย
โอ้ขยี้หัว
ว้าว โอ๊ยเราไม่ปัดกลับทางเดิมให้ด้วยอ่ะ คุณผู้ชมคะ บนเนื้อที่กว่า 60 ไร่ของสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คแห่งนี้ มีสัตว์มากถึง 40 ชนิด มากกว่า 100 สายพันธุ์ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นโซนอย่างชัดเจนค่ะ อย่างโซนที่ปิงปองกำลังให้อาหารน้องม้าอยู่ตอนนี้ ก็จะอยู่ด้านหลังกรงน้องเสือค่ะ หรือจะเป็นโซนสำหรับคนรักนกอย่างปอง ก็จะอยู่ทางด้านขวามือ ใครที่อยากมาเล่นกับนกให้นกเกาะหัวแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเนี่ยก็สามารถมากันได้นะคะ หรือถ้าใครเป็นสาย Survivor ออกแนวเอาตัวรอดก็มาให้อาหารเสือแบบที่ปิงปองกำลังทำอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ ให้ไปก็เสียวไปนะคะ อย่าคำรามดิ ไอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษนะคะ แต่ถ้าใครชอบดูโชว์น้องสัตว์ต่างๆ ที่นี่ก็มีโชว์ทุกชั่วโมงเลยค่ะ ปิงปองว่าศรีอยุธยาไลออนปาร์คจัดโซนสัตว์ต่างๆ ได้ออกมาดีมากๆค่ะ เพราะแต่ละโซนเนี่ยก็ใกล้ๆกันทำให้เราสนุกแล้วก็ตื่นเต้นได้ตลอดเวลาจริงๆค่ะ แต่ดูจากอายุของปองที่มากขึ้นแล้ว ปองก็น่าจะต้องใช้ตัวช่วยค่ะ เลยเรียกพี่นัทให้นำรถม้ามา นั่งชมสวนสัตว์กันต่อ ซึ่งระหว่างทางปองก็ได้คุยกับพี่นัทค่ะ พี่นัทบอกว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ดูสัตว์นะคะ ยังมีคาเฟ่ร้านอาหาร และก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆอีกหลากหลายมุมเลยค่ะ เอาเป็นว่าปองขอเชิญแฟนๆรายการเที่ยวกันป่ะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ มาเที่ยวดูสักครั้งนะคะ รับรองประทับใจและก็ติดใจแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่ได้มาเที่ยวจังหวัดอยุธยาปิงปองแนะนำเลยค่ะสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คซึ่งต้องบอกว่ามีสัตว์เยอะมากใครที่เป็นคนรักสัตว์นะถูกใจแน่นอน แต่ความสนุกของเที่ยวกันป่ะยังไม่จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกับกิจกรรมต่อไปกันค่ะ ไม่รอเลยเหรอ ไม่รอเลยเหรอ ใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยนี่เสื้อกินไม่ได้ ขอบคุณค่ะ เธออิ่มเลยนะเรามาวะ คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งสถานที่ถ้าใครได้มาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องมาให้ได้ คือการได้มากราบไหว้หลวงพ่อรวย ปาสาธิโกแห่งวัดตะโก พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งกรุงเก่าที่โดดเด่นด้านมหาลาภเมตตามหานิยม แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย และจุดที่ปิงปองกำลังเดินเข้าไป คือพระมหาเจดีย์โดยด้านหน้าจะมีประติมากรรมรูปเหมือนหลวงพ่อรวยองค์ใหญ่ ไว้ให้เราได้กราบไหว้กันแล้ว ด้านในใต้องค์พระมหาเจดีย์ชั้นล่าง ก็ยังเป็นโถงกว้างที่มีโลงแก้ว บรรจุสรีระสังขารหลวงพ่อรวย ซึ่งไม่เน่าเปื่อย เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบไหว้ ขอพรเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งการได้มาวัดตะโกในครั้งนี้ ถือว่าเป็นบุญของปิงปองจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่มากราบไหว้หลวงพ่อรวยที่วัดตะโกนะคะ จุดแรกที่ปิงปองอยากให้ไปกราบไหว้กัน ที่นั่นเนี่ยจะมีสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยอยู่นะคะ นั่นก็คือเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ค่ะ ก็ไปกราบไหว้กันได้นะคะ และอีกหนึ่งจุดเดินมาข้างหลังนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นอนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อรวย ปาสาธิโกค่ะ สามารถมากราบไหว้ขอพรกันได้ สายมูหรือว่าใครอยากจะขอพรเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามปิงปองเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อรวยกันด้านในค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วเราได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คได้ไปชมความน่ารักของน้องๆสัตว์หลากหลายพันธุ์กันแล้ว แล้วก็ได้แวะกราบสักการะหลวงพ่อรวย เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต ตอนนี้มีอีกหนึ่งสถานที่ถ้าใครได้มาเที่ยวกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องมาเดินเล่นให้ได้สักครั้ง นั่นก็คือ ตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นตลาดนัดชุมชนแห่งใหญ่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่วันนี้ปองไม่ได้มาเดินเล่นที่ตลาดนะคะ ปิงปองมาแนะนำคาเฟ่สวยๆ อย่างอโยธยาคาเฟ่ คาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์บาหลีกับบรรยากาศสุดชิล ซึ่งทางร้านเนี่ยเขาได้สอดแทรกความเป็นอยุธยา เข้าไปผสมผสานได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังของคาเฟ่ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่ให้นักท่องเที่ยว ได้ขี่ช้างชมกรุงเก่า อย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ณขนาดนี้เลยค่ะ สวยใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าร้านนี้จะมีอะไรให้เราชิมกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งร้านที่ปิงปองเนี่ย recommend มากๆว่าอยากจะให้มาถ้าใครมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นั่นก็คือร้านอโยธยาคาเฟ่ค่ะ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาเลยนะ และตอนนี้ค่ะปิงปองก็อยู่กับเจ้าของร้านคนสวยๆค่ะพี่แนทค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ พัชชาค่ะ มีศักดิ์นะคะ เป็นเจ้าของร้านอโยธยาคาเฟ่ค่ะ
ทำไมสวยขนาดนี้
เห็นพิธีกรสวยนี้ก็แอบสวยตามนิดนึง
นอกเรื่อง อ๋ออวยกันเองนะคะไม่ต้องทำอะไรแล้วอวยกันเองค่ะนะถามเรื่องความพิเศษของร้านนี้ก่อนละกัน ทำไมถึงต้องแวะ
ร้านของเราใช่ไหมคะจะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในตลาดน้ำก็คือเราจะมีโซน outdoor แล้วก็โซนห้องแอร์ด้วยเวลาที่ลูกค้าเดินมาแล้วรู้สึกร้อนๆนะคะก็เราก็จะมีโซนห้องแอร์หลายห้องเลยให้บริการนะคะการตกแต่งของร้านก็จะเป็นสไตล์
ค่ะ
บาหลีผสมกับความเป็นไทยนิดนึงค่ะ
ก็ยังคงความเป็นศรีอยุธยาตามชื่อร้านเนาะทีนี้อาหารหน้าตาน่ากินมากเลยอะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันแต่ละเมนูดีกว่าเริ่มต้นที่เมนูนี้ก่อนเลยคือเหมือนมันเป็นแป้งโรตีป่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นแป้งโรตีอันนี้ทางร้านนะคิดเมนูขึ้นมาเองเพราะ
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะมันคืออะไรอะ
เป็น chicken roll ค่ะ
ขอชิมเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
Chicken roll ราคาเท่าไหร่คะสำหรับตัวนี้
อันนี้แค่40 บาทค่ะ
จริงเหรอทำไมถูกจังเลยได้กำไรไหมคะ
ได้
โอเคเนาะได้กำไรได้กำไรถูกมากเลย chicken roll อะ
แต่จริงๆเวลาทานถ้าแนะนำ
ต้องห่อแป้งใช่ไหม
ม้วนเลยเหมือนโรตีเลยเหมือนเราทานโรตีแล้วก็อ้ำไปเลยใช่ค่ะ
อ๋อม้วนแล้วก็แบบกัดเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอคะ วิเกรงใจคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวแบบ คุณผู้ชมบอกปิงปองไม่เคยสวยสักเทปนึงเลยอ่ะนี่กินให้สวยๆคำใหญ่อีกแล้วสวยได้เท่านี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ อร่อย ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันเนาะแต่มันเข้ากันมากเลยอ่ะคุณผู้ชมอร่อย
ใช่ค่ะ อันนี้คือเกิดจากความที่เราซื้อโรตีมาแล้วมันเหลือ ไม่รู้จะทำอะไรว่างๆเลยลองเอามา adapt ดูและทางร้านนะคะทำซอสเองหมดทุกตัวก็เลยเอ้ยมันเข้ากันก็เลยลองเอามาขายแล้วลูกค้าก็ชอบ
มันเข้าจริงๆแล้วแบบอร่อยมากอันนี้เลยคอมเมนต์40 บาทเองคือซื้อม้วนๆเดินกินในแบบตลาดน้ำยังได้เลยอ่ะอันนี้อร่อยต่อมา
ใช่ค่ะ
signature ของอยุธยาคุณผู้ชมต้องชิมก๋วยเตี๋ยว
อันเนี้ยค่ะน้ำซุปเราจะเข้มข้น
ค่ะ
ถ้าคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆเนี่ยจะรู้เลยถ้าน้ำซุปไม่ข้นอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยใช่ค่ะ
มันจืดๆเนาะแต่อันนี้เข้มมากเข้มข้นมาก ลูกชิ้น และอีกหนึ่งเมนูที่ฉันตั้งหน้าตั้งตามองมาตั้งแต่เขายกมาแล้ว นั่นก็คือไก่นี่ หุยมันแบบ อุ้ยมัน ไก่เนื้อมันแบบไอ้นี่เลยอ่ะหลุดเลยอ่ะ ไก่อร่อยมากอันนี้เป็นไก่ย่างไก่อบคะเนี่ย
เป็นไก่อบค่ะเราก็จะหมักก่อนเป็นสูตรของเราหมักก่อนแล้วก็อบแต่ว่าไก่เนี่ยต้องใช้เวลานานนิดนึงถ้ามาเช้าๆนี่อาจจะยังไม่ทัน
อ๋อก็อาจจะแบบสายๆเนาะ
ใช่จะก็ประมาณ9 โมง10 โมงเนี่ยค่ะจะได้ทานแล้ว
ไก่แบบ recommend คุณผู้ชมคือแนะนำว่าต้องสั่งนะ180เองไม่ได้มีแค่เมนูของคาวนะคะยังมีเมนูที่เป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำด้วยแนะนำน้ำนิดนึง2เมนูนี้
ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่โซดาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชาไทย
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆที่ร้านจะไม่ได้มีแค่สองอย่างนี้
มีอะไรบ้างคะ
มีหลายเมนูค่ะ จะมีกาแฟก็จะเป็นกาแฟสดค่ะ มีหมดเลยอเมริกาโน่มอคค่าอะไรเงี้ยมีค่ะ แล้วก็โกโก้ชาเขียว ชามะนาว
ชาไทยแต่ไม่ได้มีแค่เมนูเครื่องดื่มหรือว่าอาหารคาวนะคะเขายังมีเมนูอาหารหวานที่เป็นเค้กไอติมที่ฉันตั้งหน้าตั้งตารอมากค่ะคุณผู้ชม หอมมากหอมช็อกโกแลตมาก มีความสุขมาก เดี๋ยวให้พี่แนทฝากร้านหน่อยดีกว่าร้านแบบน่ารักแล้วอาหารอร่อยทุกอย่างขนาดนี้
ร้านก็ตั้งอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะก็คือเข้ามาในตลาดน้ำนะคะมองป้ายที่จอดรถฟรีไว้พอถึงสามแยกเราจอดรถตรงลานจอดรถฟรีร้านจะอยู่โซนนั้นเลยค่ะเดินเข้ามาปุ๊บจะเจอร้านเลยซ้ายมือค่ะนะคะเบอร์โทรก็097ค่ะ462 6299 ค่ะ
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะเปิดตั้งแต่เวลา9โมงค่ะถึง5โมง5โมงเย็นถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณ6โมงค่ะ
จริงๆเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะคะถ้าเกิดใครจะมาก็รีบมาจองรีบมาจองที่นั่งเพราะว่ามีให้เลือกทั้งแบบ
ใช่
outdoor indoor และคอมเมนต์มากๆเลยนะคะอโยธยาคาเฟ่อยู่ในตลาดน้ำอโยธยาคือถ้าใครมาเที่ยวตลาดน้ำหรือตั้งใจจะมากินร้านนี้ก็มาได้เลยมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวอาหารแล้วราคาก็ไม่แพงนะคะแนะนำมากๆวันนี้ขอบคุณพี่แนทมากๆค่ะ
ใช่ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปชิมอาหารต่อก่อนแต่ว่าความสนุกยังไม่จบเท่านี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามกันต่อว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปสนุกกันต่อที่ไหนค่ะ คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งร้านที่ถ้าได้มาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องมากินให้ได้คือร้านนี้เลยค่ะเถ้าแก่ลาวร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่วิวเนี่ยปังปุริเย่แบบสุดๆคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศเอาเองนะคะเดี๋ยวจะหาว่าปิงปองอะโมการตกแต่งร้านก็จะเป็นสไตล์วินเทจจะมีโซนระเบียงโซนห้องแอร์ให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการและอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ที่นักท่องเที่ยวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันคือกุ้งแม่น้ำของที่นี่สดมากและก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่กุ้งเขายังมีอาหารไทยมากกว่า100เมนูพูดแล้วปิงปองก็เริ่มหิวแล้วค่ะงั้นเราไปชิมอาหารของร้านเถ้าแก่ลาวกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาเริ่มเมนูไหนกันก่อนดีคะเยอะละลานตาไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวมาเริ่มที่เมนูแบบใกล้ตัวใกล้ตัวที่เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่ก่อนเลยดีกว่านั่นก็คือห่อหมกมะพร้าวอ่อนค่ะนี่ดูสิ ใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยราคา220 บาทเท่านั้นเองค่ะ เครื่องแกงคือดีมาก กระเช้าเบคอน เฮ้ยเขาก็จะให้เบคอนมาแบบนี้เลยอ่ะ กระเช้าเบคอนนะคะอันนี้เนี่ยราคา150 บาทเท่านั้นเองค่ะเป็นแบบ ใครมาช่วงเย็นๆนะบรรยากาศดีมาก แล้วก็สามารถแบบนั่งชิลๆได้เลยเพราะว่าร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ นี่ดูหมูกรอบ อันนี้มันเป็นหมูกรอบราดน้ำปลาให้ทายราคาเท่าไหร่เฉลยเลยให้ทายเร็วไปไหมนะคะ180 บาทเองคือแล้วให้หมูมาเยอะมากกินกับซีฟู้ดนี่คือเด็ด ได้ยินเสียงไหมคะกรอบมาก จริงๆที่ร้านเขามีเมนูเยอะกว่านี้มากๆคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้ามาถามได้เลย walk in เข้ามาได้แต่ถ้าเป็นแบบวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็แนะนำจองกันมาหน่อยดีกว่านะคะเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางติดต่อให้ด้านล่างนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งเมนู signature ที่เขาแนะนำว่าอยากจะแบบให้ปิงปองลองมากๆดูกุ้งสิ นี่ก็คือกุ้งผัดพริกเกลือค่ะราคาจานนี้220 บาทเท่านั้นได้กุ้งตัวบักเอกเลย ก็คือจานวางไม่พอแล้ว <laughs> ดูดิ จุ่มไปเลย กุ้งแบบดี อันไหนที่มีกุ้งนี่คือไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ แล้วซีฟู้ดคืออร่อยมาก ไปต่อที่ของโปรดปิงปองเลยดีกว่าค่ะกุ้งเผาจานนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาขายเป็นกิโลนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยราคาแค่ประมาณ400กว่าบาทเท่านั้นเองได้เยอะมากนะดูสิขออนุญาตใช้มือนะคะ400กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วดูกุ้งแบบนี่ค่ะตัวใหญ่มาก นี่ อื้อฮือ ปองล้างมือแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงค่ะ นี่ จิ้มแล้วนะ400กว่าบาทคือกินแบบจุกๆอ่ะ กุ้งคือแบบ เนื้อคือแบบยัมมี่มากเลยอ่ะมันสดมาก อันนี้นะ กุ้งเนี่ยเขาจับเป็นๆจากข้างล่างถ้าเราเข้าร้านมาในโซนด้านหน้าร้านนะคะจะเห็นกุ้งอยู่ในถังออกซิเจนอ่ะอันนี้คือเลี้ยงกันสดๆแล้วก็แบบจับมาเผาให้เลยตามที่ลูกค้าสั่งเลย ร้านนี้เนี่ยรับประกันของสดมากๆค่ะใครสนใจนะสามารถมาได้นะคะร้านเถ้าแก่ลาวนะโทรกันมาก่อนก็ได้หรือว่าจะคลิกเข้าไปดูตามชื่อเพจที่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะเถ้าแก่ลาวเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เผื่อใครที่แบบสนใจร้านเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะจนถึงเที่ยงคืนสามารถมาดูกันได้เลยอร่อยจริงๆโดยเฉพาะแบบว่าเมนูที่เป็นกุ้งนะสมคำล่ำลือที่แบบอยู่ติดแม่น้ำนะอยุธยาจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้เมนูอาหารอร่อยทุกร้านรวมไปถึงกิจกรรมเนี่ยก็สนุกทุกที่จริงๆนะคะเที่ยวกันป่ะทริปหน้าปิงปองจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวไปกินอาหารต่อก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะปิงปองขอย้ำอีกนิดนึงนะคะถ้าใครจะมาทานอาหารที่นี่ปิงปองแนะนำให้โทรจองก่อนค่ะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็มีดนตรีสดเพราะๆมาเล่นให้เราฟังทุกวันเลยค่ะใครที่อยากมากินอาหารอร่อยๆราคาไม่แพงแถมสามารถมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำเจ้าพระยาปิงปองแนะนำเลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการเที่ยวกันป่ะหมดลงแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับทริปนี้เนี่ยปิงปองต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทริปหน้าปองจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร 32 ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ